เสียงคลืน ดังสนั่น ผนึกดำบนประตูโบราณเริ่มแตกเป็นเส้นๆ แสงสีเลือดส่องลอดออกมา จิวหรงถอยหลังหนึ่งก้าว สายตาสั่นระริก จิวหรง ไม่ นี่มันเร็วเกินไป เงาสัตว์ร้ายร่างมหึมาค่อยๆก้าวออกมา เกล็ดสีดำแวววาวเหมือนโลหะ ดวงตาสีเลือดมองตรงมาที่ไป๋หลงเยวี่ย ทุกลมหายใจของมันทำให้พื้นสั่นและอากาศเย็นลง อสูรคำราม เสียงเหมือนภูเขาถล่ม กรงเล็บยาวฟาดลงตรงที่ไป๋หลงเยื่อยืน เขากระโดดหลบเฉียดฉิว เศษหินปลิวกระจาย ไป๋หลงเยื่อ นี่แค่แรงสะบัดเหรอ เสียงของเจ้าของเดิมดังขึ้นในหัวเขา ถ้าไม่ใช้พลังใหม่ เจ้าไม่มีทางรอด เส้นเลือดเรืองแสงบนร่างไป๋หลงเยื่อเริ่มสว่างขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มีประกายสีแดงแทรก จิวหรงดึงมีดสั้นคู่ใจออกมา พุ่งไปฟันที่ขาของอสูร แม้จะไม่สร้างบาดแผลใหญ่ แต่ก็ทำให้มันเสียจังหวะ ไป๋หลงเยื่อใช้โอกาสนี้พุ่งเข้าหา กระบี่ครามฟาดปะทะเกล็ดดำ เกิดประกายไฟและคลื่นกระแทกมหาศาล ไป๋หลงเยื่อถูกดีกระเด็นแต่ยังยืนได้ อสูรคำรามอย่างเดือดดาล ดวงตาสีเลือดลุกโชนรุนแรงกว่าเดิม ทันใดนั้น เสียงกระซิกแปลกๆดังจากรอบสนาม เจ้าคือผู้เปิดประตู เจ้าก็ต้องเป็นผู้ปิดมัน ไป๋หลงเยื่อขมวดคิ้ว เพราะน้ำเสียงนั้นไม่ใช่ของเจ้าของเดิม แต่มาจากบางสิ่งที่ยังไม่ได้ปรากฏตัว
เงาในหมอกเลือด หมอกสีเลือดค่อยๆ กลืนกินอากาศรอบประตู ร่างสูงในเสื้อคลุมดำลายทอมก้าวออกมาอย่างช้าๆ หน้ากากครึ่งซีกปิดใบหน้า เหลือเพียงดวงตาสีทองเลือดที่จ้องไปยังไป๋หลงเยื่อไม่วางตา บุรุษปริศนา ในที่สุดเจ้าก็โตพอที่จะถือกระบี่เล่มนั้น ไป๋หลงเยื่อชะงัก ดวงตาไหววูบเมื่อได้ยินน้ำเสียงนั้น ราวกับเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน จิวหลงยืนระวังหลัง แต่สายตาก็เต็มไปด้วยคำถาม ไป๋หลงเยื่อ เจ้าเป็นใครกันแน่ บุรุษปริศนา หัวเราะเบาๆ ก่อนจะบอกว่าตนเคยเป็นสหายของอดีตเจ้าของกระบี่คราม และเป็นคนเดียวที่รู้วิธีใช้พลังขั้นสุดท้ายของมัน บุรุษปริศนา แต่เจ้าต้องจ่ายด้วยบางสิ่งที่ไม่มีวันได้คืน
เขาชี้ปลายดาบสีดำสนิทไปที่หัวใจของไป๋หลงเยวี่ย ตามข้ามา ข้ามีสิ่งที่จะทำให้เจ้าล้มราชันอสูรได้ จิวหลงก้าวขึ้นมาขวางทันที ดวงตาวาวโรด เสียงดาบกระทบดังก้องเพียงครั้งเดียว แต่แรงปะทะทำให้พื้นแตกเป็นวงกว้าง จิวหลงกระเด็นไปหลายก้าว แต่ยังยันตัวลุกขึ้น ไป๋หลงเยวี่ยมองคู่ต่อสู้ใหม่ด้วยสายตาจริงจัง นี่ไม่ใช่ศัตรูธรรมดา บุรุษปริศนาพูดเพียงว่า อีกสามวัน ที่ภูเขาเลือด ถ้าเจ้าอยากชนะก็จงมา แล้วร่างเขาก็กลายเป็นหมอกสีดำ ล่องหายไปในรอยแยกของผนึก ไป๋หลงเยวี่ยก้มมองกระบี่ครามในมือ ความลังเลปะปนกับไฟแห่งความมุ่งมั่น จิวหลงลุกขึ้นมาเคียงข้าง และเอ่ยเสียงหนักแน่น ไม่ว่าเจ้าจะเลือกทางไหน ข้าก็จะไปด้วย เสียงคำรามของอสูรโบราณจากในผนึกยังคงดังไกลออกมาเหมือนเตือนว่า การเผชิญหน้าครั้งต่อไป จะไม่มีที่ให้ถอยอีกแล้ว
การออกเดินทาง รุ่งเช้าหลังจากคืนแห่งผนึกแตก หมอกสีเงินปกคลุมหุบเขา ไป๋หลงเยวี่ยและจิ่วหรง ออกเดินทางบนเส้นทางหินผาสูงชัน มุ่งหน้าสู่ภูผาเลือด เสียงคำรามแผ่วๆ ดังจากยอดเขาไกลๆ ราวกับกำลังเตือนผู้บุกรุก เส้นทางถูกขวางด้วยสะพานโซ่เหล็กเก่าแก่ที่แขวนเหนือเหวลึก ระหว่างที่ทั้งสองกำลังก้าวขึ้นสายโซ่ สั่นอย่างรุนแรงก่อนที่เงาดำจะพุ่งออกมาจากหมอก จิวหรง ระวัง สัตว์ร้ายปีกคู่นับสิบตนโผบินเข้ามาพร้อมกัน ไป๋หลงเยวี่ยพุ่งตัวขึ้นกลางอากาศ ฟาดกระบี่ครามเป็นเส้นโค้งฟ้า ผ่าร่างศัตรูตกลงสู่เหว จิวหรงหมุนตัวใช้มีดคู่ปัดป้องอย่างชำนาญ สะพานสั่นไหว แต่เธอยังยืนมั่น เมื่อสัตว์ร้ายชุดแรกถูกสังหาร บนยอดเขาปรากฏเงาสามเงา ยืนเฝ้าประตูทางเข้าภูผาเลือด ทุกสายตาจ้องมาที่ไป๋หลงเยวี่ยราวกับรอคอย เสียงของเจ้าของกระบี่ครามดังขึ้นในหัวไป๋หลงเยวี่ย สามเงานั้นเคยเป็นยอดยุทธที่แพ้และถูกผนึกวิญญาณไว้ ไป๋หลงเยวี่ยรู้ทันทีว่าด่านต่อไปจะเป็นการต่อสู้ที่ไม่อาจประมาทได้ ทั้งคู่ก้าวเข้าสู่ลานหินกว้าง สามเงานั้นเผยโฉม ชุดเกราะแตกเก่า แต่แววตายังเปล่งประกายอาฆาต หนึ่งถือหอกยาว หนึ่งถือกระบี่สั้นคู่ อีกหนึ่งแบกค้อนยักษ์ ไม่มีคำพูดใดๆ พวกมันพุ่งเข้ามาพร้อมกันในพริบตา ไป๋หลงเยวี่ยปัดหอกด้วยกระบี่คราม จิวหรงรับคมกระบี่สั้นคู่ ส่วนค้อนยักษ์ฟาดลงพื้นจนหินแตกกระจาย แรงสั่นสะเทือนทำให้ทั้งลานเหมือนจะพังทลาย
เปิดฉากการต่อสู้ เสียงคำรามจากสามนักรบวิญญาณ ดังสะท้อนทั่วลานหิน ร่างพวกมันปลดปล่อยแรงกดดันมหาศาลจนพื้นแตกร้าว ไป๋หลงเยวี่ยเกอชับกระบี่คราม จิวหรงหมุนมีดคู่เตรียมบุก หอกยาวพุ่งมาดังสายฟ้าผ่าจากด้านหน้า ในขณะที่ค้อนยักษ์ฟาดจากด้านข้าง และคมดาบคู่ฟันลงมาจากด้านบน ไป๋หลงเยวี่ยหมุนตัวปัดหอกด้วยกระบี่คราม ขณะที่จิวหลงสไลด์หลบใต้ค้อน ฟาดคมมีดตัดขาอีกฝ่าย เลือดดำพุ่งออกจากแผล แต่กลับกลายเป็นควันมืดพุ่งเข้าสู่ร่างนักรบอีกตน ทำให้ความเร็วและแรงเพิ่มขึ้นสองเท่า ไป๋หลงเยวี่ย พวกมันแชร์พลังกันได้ ไป๋หลงเยวี่ยส่งสัญญาณให้จิวหรงแยกพวกมันออกจากกัน เขาก้าวทะยานขึ้นสู่กลางอากาศ ปล่อยคลื่นกระบี่สีฟ้าสามเส้นตัดทางเชื่อมของพลังมืด จิวหรงใช้มีดคู่สร้างแนวป้องกัน บีบให้คู่ต่อสู้แตกกระจาย หนึ่งในนักรบถูกผลักออกไกล เสียงคำรามโหยหวนดังขึ้นก่อนร่างจะสลายกลายเป็นหมอกสีเลือด หมอกนั้นหมุนวนและถูกดูดเข้ากระบี่คราม ทำให้มันส่องแสงแรงขึ้น นักรบอีกสองตนโกรธจัด พุ่งโจมตีพร้อมกันด้วยความเร็วเหนือสายตา ไป๋หลงเยวี่ยปล่อยท่ากระบี่สายฟ้าฟาด ฟันสวนกลางการพุ่งโจมตี เสียงระเบิดดังสนั่น เศษหินกระเด็นกระจาย เมื่อหมอกเลือดค่อยๆจางลง ร่างนักรบวิญญาณทั้งสามสลายไป เหลือเพียงแผ่นศิลาโบราณลอยกลางลาน บนศิลามีอักษรเรืองแสงเขียนว่า วิถีต่อราชันต้องผ่านสามภูผา และสละสิ่งที่รักที่สุด ไป๋หลงเยวี่ยและจิวหลงสบตากัน เส้นทางนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
ประตูสู่ภูผาที่สอง หลังจากศิลาลอยจางหาย ประตูหินอีกบานหนึ่งปรากฏขึ้นกลางลาน สัญลักษณ์บนบานประตูคือเงามนุษย์นับพันซ้อนทับกัน เสียงกระซิบแผ่วเบาดังลอดออกมาราวกับมีใครอยู่ด้านใน ทันทีที่ก้าวเข้าไป พื้นที่รอบตัวกลับบิดเบี้ยว แสงสว่างหายไป เหลือเพียงทิวทัศน์เงามืดและหมอกดำ จิวหลงกุมมืดแน่น ขณะที่ไป๋หลงเยี่ยรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลกดลงบนร่าง จากหมอกดำ เงาร่างมนุษย์นับสิบพุ่งเข้ามา แต่ละร่างมีท่วงท่าและอาวุธเหมือนยอดยุทธที่ไป๋หลงเย่เคยสังหารมาก่อน ไป๋หลงเย่ นี่มันเงาวิญญาณของศัตรูในอดีต ขณะสู้ไป๋หลงเย่สังเกตว่าทุกครั้งที่ฟันเงาหนึ่งลง เงาอีกสองจะเกิดขึ้นแทน จิวหลงเกือบถูกโจมตีจากด้านหลังเพราะภาพลวงตา ซ้อนกันหลายชั้น เสียงหัวเราะเย็นเยียบดังขึ้นจากที่ไม่รู้ที่มา กลางหมอกดำปรากฏเงาร่างสูงใหญ่ในชุดคลุมสีดำ หน้าผากปกปิดด้วยหน้ากากไร้ปากไร้ตา มือขวาถือกระบี่เงาที่กลืนแสงรอบตัว เงานั้น ผ่านข้าไปได้ เจ้าจึงมีสิทธิ์ไปต่อ
ไป๋หลงเยวี่ยพุ่งเข้าปะทะ ทว่าทุกท่วงท่าของเรานั้นเหมือนกระจกสะท้อนการโจมตีของเขา กระบี่ครามประทะกระบี่เงา เกิดประกายแสงฟ้าประทะแสงดำ เสียงกระแทกดังกึกก้อง จิวหลงพยายามหาช่องโหว่แต่กลับถูกเงานับร้อยล้อมขวาง ไป๋หลงเยวี่ยนึกถึงคำของอาจารย์เก่า สิ่งที่เป็นเงา ไม่มีหัวใจ เขาหลอกให้เงานั้นปัดกระบี่สูง ก่อนแทงทะลุจุดศูนย์กลางเงา ร่างเงาแตกกระจายเป็นเศษหมอกสีดำ เส้นทางสู่ภูผาที่สามเผยออกมา